ผื่นร่อนลอกของเล็บที่บริเวณส่วนปลายทำให้เห็นเหมือนเล็บร่อนออกมาจากบริเวณ nail bed หรือฐานของเล็บเป็นหนึ่งในภาวะที่พบบ่อยสาเหตุไม่ได้มีเพียงแค่เชื้อราวันนี้จะมาเล่าถึงสาเหตุที่พบบ่อยให้ฟังค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงนิศา พฤฒิกุลนะคะในวันนี้หมอจะมาเล่าถึงภาวะ Distal Onycholysis หรือภาวะที่เล็บส่วนปลายมีร่อนลอกออกมาจากพื้นของเขาหรือ nail bed นั่นเองค่ะสำหรับสาเหตุในการเกิด Distal Onycholysis หรือเล็บร่อนที่บริเวณส่วนปลายนั้นมีได้หลายสาเหตุมากๆค่ะอันแรกก็เกิดจากการที่เป็นผิวหนังอักเสบเองเช่นในกลุ่มของสะเก็ดเงิน Psoriasis vulgaris Lichen planus หรือ LP nail หรือเป็นภาวะภูมิแพ้ผิวหนังเช่น Atopic dermatitis ก็มีอาการเล็บเหล่านี้ได้ค่ะสำหรับสาเหตุอื่นๆนอกจากเรื่องของเล็บอักเสบจากภาวะโรคผิวหนังที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะยังมีภาวะติดเชื้อที่ทำให้เกิดเล็บร่อนส่วนปลายได้นั่นคือการติดเชื้อราที่บริเวณเล็บเนี่ยแหละค่ะและอันที่3ก็คือคนไข้เนี่ยมีการล้างมือบ่อยถ้าเกิดมีการล้างมือบ่อยหรือเกิดการทรมากับเล็บนะคะก็คือหมายความว่ามีการล้างมือบ่อยโดนสารเคมีบ่อยหรือมีการกระแทกบ่อยๆกับเล็บก็จะกระตุ้นให้เกิดภาวะนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะและอีกหนึ่งสาเหตุที่พบได้เรื่อยๆก็คือความผิดปกติของไทรอยด์เป็นพิษนั่นเองค่ะทำให้เกิดภาวะเล็บผิดปกติที่เรียกว่า Distal Onycholysis ได้เช่นเดียวกันค่ะภาวะ Distal Onycholysis หรือเล็บร่อนที่บริเวณส่วนปลายนั้นมีได้จากหลายสาเหตุตามที่เล่าให้ฟังไปนั่นเป็นหลายๆสาเหตุที่พบบ่อยที่นำคนไข้มาสู่อาการของเล็บร่อนส่วนปลายแล้วก็มาพบแพทย์เนื่องจากมีหลายสาเหตุและบางคนเป็นรุนแรงค่ะถ้าเกิดว่ามีปัญหาภาวะนี้เลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่พอมองออกแล้วไม่หายแนะนำพบแพทย์เพื่อเข้าสู่การวินิจฉัยและมองหาสาเหตุร่วมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ